เราจะดื่มอะไรดีระหว่างน้ำเปล่ากับน้ำแร่ครับ ความแตกต่างระหว่างน้ำเปล่ากับน้ำแร่ น้ำเปล่าก็คือน้ำที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีสารปรุงแต่งใดๆอยู่ในนี้ มีความสำคัญกับร่างกายเราเป็นปัจจัยสำคัญของสุขภาพร่างกายเรามากที่สุดนะครับ ส่วนน้ำแร่เป็นน้ำที่ได้จากแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ซึ่งจะมีสารอาหารประกอบอยู่มากกว่าน้ำเปล่าปกติ เรามาดูข้อดีของน้ำเปล่ากับข้อดีของน้ำแร่ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ข้อดีของการดื่มน้ำเปล่าปกติจะช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารดีขึ้น ระบบการเผาผลาญดีขึ้น ระบบการขับเคลื่อนตัวของกระเพาะอาหารกับลำไส้ดีขึ้น ช่วยลดอาการท้องผูก ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ถ้าเราดื่มน้ำพอเพียงจะทำให้เราถ่ายทั้งปัสสาวะและอุจจาระดีขึ้น การดื่มน้ำโดยปกติแล้วถ้าดื่มทุกชั่วโมง ช่วยลดน้ำหนักได้นะครับ เพราะว่ามันช่วยเพิ่มการเผาผลาญ ช่วยลดความอยากของอาหารได้ด้วย การดื่มน้ำในปริมาณที่พอเพียงช่วยลดภาวะโรคร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิต โรคมะเร็งลำไส้ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ หรือการติดเชื้อในร่างกายเราช่วยลดได้หมดครับ ถ้าเราดื่มน้ำในปริมาณที่พอเพียงไม่มากไม่น้อยจนเกินไปทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตดีขึ้น ระบบการทำงานของหัวใจดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น การดื่มน้ำถ้าเราดื่มในปริมาณที่พอเพียงทำให้ผิวหนังเราชุ่มชื้น สดใสดูอ่อนกว่าวัย ผิวหนังมีสุขภาพดีขึ้น ที่สำคัญน้ำเป็นส่วนประกอบของสมองเรามากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ การที่เราดื่มน้ำพอเพียงทำให้ระบบการทำงานของสมองเนี่ยดีขึ้น ทำให้เราดูสมองกระฉับกระเฉง มีประสิทธิภาพ ความจำดีขึ้น ไม่เป็นอัลไซเมอร์นะครับ สำหรับข้อดีของการดื่มน้ำแร่นะครับ จากผลการทดลองทางการแพทย์พบว่าการดื่มน้ำแร่มีผลดีต่อสุขภาพกระดูกและฟัน เพราะว่าในน้ำแร่เนี่ยมีสารแคลเซียมในปริมาณที่สูงกว่าน้ำปกติ ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ช่วยป้องกันฟันผุได้ด้วยนะครับ และจากผลงานวิจัยพบว่าสามารถช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอล โดยเฉพาะไขมันดีหรือว่า เอช ดี แอล ได้มากกว่าดื่มน้ำปกติ นอกจากนี้ในน้ำแร่ยังมีสารโพแทสเซียมในปริมาณที่พอเหมาะ ซึ่งทำให้ระบบการทำงานของหัวใจแข็งแรงขึ้น ช่วยลดความดันโลหิต ส่งผลดีต่อสุขภาพของหัวใจ และน้ำแร่ยังช่วยทำให้อาการท้องผูกน้อยลง เพราะว่าในน้ำแร่มีสารแมกนีเซียม ทำให้นอนหลับพักผ่อนได้ดี ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย กล้ามเนื้อของลำไส้ขยับได้ดี อุจจาระนิ่มขึ้น ขับถ่ายได้ดีขึ้นนะครับ